สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ อย่าลืมกดให้เป็นรูปกระดิ่งด้วยค่ะ เป็นกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนค่ะสำหรับใครที่เข้ามาที่ช่องแล้ว ก็อย่าลืมกดดูที่ playlist ของช่องค่ะ อยู่ที่มุมบนขวามือตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกดูคลิปตามหัวข้อที่สนใจได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ฝ้ายจะแบ่งปันเรื่องวิธีสมัครเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ในส่วนของร้านค้าแบ่งเป็น2แบบ แบบแรกก็คือผู้ที่เป็น ใช้แอปถุงเงิน เคยใช้แอปถุงเงินอยู่แล้ว เป็นผู้ที่ใช้โครงการของรัฐก่อนหน้านี้มาอยู่แล้ว ก็จะมีแอปถุงเงินในการใช้งานนะคะ เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนใหม่ เพราะว่าสามารถใช้แอปถุงเงินต่อได้เลย ถ้าหากว่าคุณสมบัติเข้าเกณฑ์ แล้วรัฐเขาจะ กรุงไทยเนี่ยเขาจะส่งข้อความนะคะ ข้อความเชิญชวนให้เข้าร่วมโครงการมา เมื่อได้รับข้อความเหล่านั้นแล้วก็สามารถที่จะเข้าแอปถุงเงิน แล้วเข้ามา active ในแอป หรือว่าสมัครในแอปนี้ได้เลยนะคะ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือผู้ที่ลงทะเบียนใหม่ เป็นร้านค้าเข้าร่วมโครงการใหม่ แล้วก็ผ่านทุกขั้นตอนมาแล้วเรียบร้อย จากนั้นได้รับข้อความอนุมัติให้เข้าร่วมโครงการแล้วก็สามารถที่จะโหลดแอปถุงเงินมา แล้วเข้าแอปถุงเงินมาก็จะเจอหน้านี้เป็นหน้าแรก ซึ่งมีอยู่ไม่กี่ขั้นตอนในการที่จะเข้าร่วมโครงการง่ายๆ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เมื่อเข้าแอปถุงเงินมา ร้านค้าที่สามารถเข้าร่วมโครงการได้ ก็จะมีปุ่มโครงการสีขาวแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ขั้นตอนแรกเข้ามาจะเจอแบบนี้เลย เมื่อเราผ่านทุกขั้นตอนมาแล้วนะ จากนั้นขั้นตอนที่2ค่ะ กดปุ่มคนละครึ่งเพื่อยอมรับเงื่อนไขต่างๆ และเข้าร่วมโครงการนะคะ กดปุ่มคนละครึ่งตรงนี้นะ สีฟ้านะคะ เป็นปุ่มยอมรับ เดี๋ยวฝ้ายจะขยายให้ดูใกล้แบบนี้นะคะ เมื่อกดปุ่มตรงนี้แล้วเรียบร้อย ในกรณีที่เรากดปุ่มยอมรับมาแล้ว แต่ว่าเป็นช่วงเวลาที่อยู่นอกจากเวลาโครงการ เวลาโครงการของเขาคือ 6 โมงเช้าถึง 5 ทุ่ม ก็จะโชว์ pop-up แบบนี้ขึ้นมา เป็น pop-up แจ้งเตือนว่ายังไม่เริ่มโครงการนั่นเอง ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ คุณได้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งแล้ว จะสามารถเริ่มใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ 23 ตุลาคมนี้เป็นต้นไป เห็นไหมคะ ก็จะขึ้นข้อความแบบนี้มานะ ก็ไม่ต้องตกใจ ก็แปลว่าเราต้องรอ 6 โมงเช้าถึง 5 ทุ่ม เป็นช่วงเวลาใช้งานได้ ถ้าหากว่าเราเข้ามาในช่วงเวลา 6 โมงเช้าถึง 5 ทุ่ม เมื่อสักครู่นี้เมื่อกดยอมรับข้อตกลงหรือว่าเงื่อนไขมาแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะเห็นหน้านี้ โครงการคนละครึ่งก็จะเป็นสีฟ้าแบบนี้ พร้อมใช้งานได้เลยนะคะ ก็สามารถเข้าไปใช้งานได้ทันทีนั่นเองค่ะ ส่วนอีกกรณีหนึ่งช่วงเวลาของ โครงการเขาก็คือ 6 โมงเช้าถึง 5 ทุ่ม หากเข้าใช้งานก่อนหรือว่าหลังเวลานี้ก็จะมี pop-up แจ้งเตือนแบบนี้ค่ะ สมมุติว่าเข้าไปสักเที่ยงคืนหรือไม่ก็ตีหนึ่งตีสองนะ 6 โมงเช้าอย่างก็ 6 โมงเช้านี่ถึงจะเข้าได้ ถ้าใครเข้าก่อนหน้านี้ก็จะขึ้นแบบนี้ค่ะ อยู่ระหว่างปิดทำการ กรุณาทำรายการอีกครั้งในช่วงเวลานี้ เขาก็จะแจ้งเอาไว้ชัดเจนนะคะ นั้นเราก็กดตกลงปิดไป เมื่อถึงเวลาแล้วก็กดเข้ามาใช้งานได้เลยนั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยสำหรับร้านค้านะคะ เป็นการใช้งานที่ค่อนข้างง่ายสำหรับแอปถุงเงิน แต่ว่าหลายคนจะเจอปัญหาเรื่องของแอป Error แอป Error ระบบ Error มันก็จะโชว์ขึ้นข้อความต่างๆ นานา ซึ่งต้องยอมรับว่าณวันนี้การ Error ก็ยังคงแตกต่างกันไปนะคะ ขึ้นข้อความอะไรมาก็ตามที่ไม่สามารถสแกน QR code ได้ หรือว่าไม่สามารถสร้าง QR code สแกนของลูกค้าไม่ได้ สร้าง QR code เพื่อรับเงินจากลูกค้าไม่ได้ ปัญหาต่างๆ เหล่านี้นะคะ ให้ทุกคนใจเย็นๆ อย่างน้อยก็ทำตามเงื่อนไขที่ฝ้ายเคยได้แจ้งเอาไว้ในคลิปก่อนหน้านี้ วิธีการแก้ไขสแกน QR ไม่ได้นะคะ ลองไปดูคลิปต่างๆ เหล่านั้นของฝ้ายได้ทำไว้หมดแล้วค่ะ เข้ามาที่ช่องแล้วกดดูที่ playlist แล้วก็ไปที่หัวข้อ playlist ว่า คนละครึ่งสำหรับร้านค้าค่ะ ก็จะมีคลิปเกี่ยวกับเรื่องของร้านค้าทั้งหมดเลยนะคะทำไว้น่าจะครบถ้วนแล้ว เพราะฉะนั้นก็ สามารถเข้าไปดูได้เลยนะคะ วิธีการแก้ไขเบื้องต้น จริง ๆ แล้วบางคนไม่ต้องทำอะไรเลยนะ อย่างเช่น เคยใช้ได้อยู่มาวันนึงใช้ไม่ได้แบบนี้ค่ะ ให้เรารู้ได้เลยว่านั่นคือเป็นที่ระบบของเขา วิธีการก็คือปิดเปิดเครื่องใหม่ หรือไม่ก็ออกจากแอปแล้วค่อยเข้าใหม่ ทิ้งช่วงไปสักพักหนึ่งก็จะใช้งานได้ปกตินะคะ ก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะของระบบเขาที่ตอน โครงการก่อนๆหน้าที่มีคนลงทะเบียนกันเยอะๆ ก็เกิดปัญหาคล้ายๆกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ ถ้ามีอะไรที่สงสัยก็สามารถเม้นถามคำถามเอาไว้ได้ ถ้าหากว่าเป็นช่วงกลางวันฝ้ายเองอาจจะวันทำการนะคะจันทร์ถึงศุกร์ในช่วงเวลาทำงานเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้มีเวลาตอบสักเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงพักเที่ยงหรือไม่ก็ก่อนเริ่มทำงาน หรือไม่ก็ช่วงหลังเลิกงาน หรือวันหยุดเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์แบบนี้ค่ะฝ้ายก็จะมีเวลาเต็มที่ในการที่จะตอบคำถามเพื่อนๆนะคะ เพราะนั้นก็แจ้งเอาไว้ล่วงหน้าแล้วกันนะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสุขในการใช้สิทธิ์คนละครึ่งทั้งร้านค้าแล้วก็ในแบบประชาชนด้วยแล้วกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Natcha Channel เอาไว้ให้เป็นรูปกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ